มาฉะเชิงเทราไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน แนะนำที่นี่เลยค่ะ บ้านสวนเมลอนอำเภอบ้านโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทราหรือฟูรโนะฟาร์มของเรานั่นเอง เข้ามาก็จะเจอลูกเมลอนยักษ์ลูกนี้ เป็นอันว่าเรามาถึงแล้วค่ะ บรรยากาศภายในฟาร์มคือดีมากๆเลยค่ะ ร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบมากๆ ภายในฟาร์มเนี่ยจะมีคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารด้วยค่ะ แถมยังมีเคาน์เตอร์เครื่องดื่มอีกด้วย แนะนำเลยนะคะ ใครที่มาอย่าลืมสั่งเมลอนปั่น บิงซูเมลอนแล้วก็สเต็กหมูนุ่มๆค่ะ แต่บอกเลยว่ามีเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือฟาร์มเมลอนค่ะ มาถึงฟาร์มเมลอนแล้วต้องเข้าไปชมสวนเมลอนของเราให้ได้เลยนะคะ ที่สามารถเข้ามาตัดเมลอนเองได้ด้วยนะบอกเลยว่าเป็นเมลอนที่รสชาติไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะปลูกแบบออร์แกนิกโรงเรือนปิด 100%ภายในฟาร์มยังมีผลผลิตอื่นๆ ให้พี่ๆได้เลือกเก็บอีกมากมายเลยนะคะมาชมสวนกันต่อค่ะ บอกเลยว่าท้ายสวนเนี่ยเป็นมุมที่ร่มรื่นแล้วก็น่ารักมากๆ บอกเลยว่าบรรยากาศด้านหลังก็คือดีมากๆค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับต้นพริกที่เรียงรายกันอยู่แบบนี้เลยค่ะ ก็จะเจอทั้งน้องไก่นะคะแล้วก็น้องกระต่ายค่ะ ที่สามารถเข้าไปให้อาหารน้องกระต่ายของเราได้ด้วยนะคะ เข้ามามุมนี้ก็คือจะเป็นบ่อปลานั่นเองค่ะ บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยร่มรื่นลมเย็นสุดๆ ภายในฟาร์มของเราเนี่ยมีโรงผลิตเครื่องดื่มด้วยนะคะ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ทำมาจากผลผลิตที่เราปลูกเอง แล้วก็เป็นผลผลิตของเกษตรกรในจังหวัดด้วยค่ะ มีให้เลือกถึง 6 รสชาติเลยนะคะ บอกเลยว่าใครที่มาเที่ยวชมที่นี่ จะได้ทั้งบรรยากาศที่สุดอบอุ่นได้มาสนับสนุนและผลักดันเกษตรกรไทยของเราด้วยค่ะ